เรียนคณะกรรมการประเมินผลงาน เพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ Obec Award ประจำปี 2565 ถึง 2566 ข้าพเจ้า นางณัฐลิดาตันมา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 3 ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียนดังนี้ค่ะ ส่วนที่ 1 รางวัลที่เสนอขอ ได้แก่ รางวัลรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทบุคคลยอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ส่วนที่ 2 คุณสมบัติเบื้องต้น ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดถือประมวลจริยธรรมของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ครองตน ครองคน ครองงาน ส่งผลให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล และเป็นแบบอย่างที่ดีต่อบุคคลในวิชาชีพและสังคม จนได้รับการยอมรับและได้รับรางวัลจากหน่วยงานต่างๆ ได้แก่ การได้รับการยกย่องจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ให้เป็นผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น เนื่องในโอกาสวันครู รางวัลครุสดุดีประเภทผู้บริหารการศึกษาจากครุสภาจังหวัดนครสวรรค์ รางวัลคนดีศรีสวรรค์ประจำปี 2566 จากจังหวัดนครสวรรค์ รางวัลผู้บริหารการศึกษายอดเยี่ยม ด้านการบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ จากสมาคมรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแห่งประเทศไทย ด้านสมรรถนะสำคัญ ข้าพเจ้าวางแผนปฏิบัติงานเป็นขั้นตอน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี มีความเต็มใจในการทำงาน สนับสนุนให้เพื่อนร่วมงาน พัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าใช้ระบบ NSW3 Smart Care ในการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัย ซึ่งยึดหลักการบริหารงานตามวงจรคุณภาพของเดมมิง PDCA และเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชนเพื่อพัฒนาผู้เรียน ให้มีความสมบูรณ์และสมดุลภายใต้แนวคิดผู้เรียนเป็นสุข ด้วยการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยทั้งในโรงเรียน ครอบครัว และชุมชน ส่วนที่ 3 การประเมินเฉพาะด้าน ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ชื่อนวัตกรรม การพัฒนาระบบบริหาร ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัย ด้วย NSW3 Smart Care ความเป็นมาและความสำคัญ กระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนโยบายด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างรอบด้าน ข้าพเจ้าจึงมีความสนใจที่จะศึกษาและพัฒนานวัตกรรมการบริหารระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 3 เพื่อพัฒนาระบบการบริหารระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 3 ให้มีความเหมาะสม สามารถนำไปใช้งานในการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและคุณภาพชีวิตของผู้เรียน วัตถุประสงค์ในการพัฒนานวัตกรรม 1. เพื่อพัฒนานวัตกรรมการบริหารระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 3 2. เพื่อสร้างแนวทางการดำเนินงานด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา ด้วยนวัตกรรม NSW3 Smart Care อย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัย การพัฒนานวัตกรรม แบ่งเป็น 3 ระยะดังนี้ 1. ศึกษาสภาพปัจจุบันและปัญหาของการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 2. พัฒนาระบบบริหารระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยด้วย NSW3 Smart Care และจัดทำคู่มือการใช้ระบบการบริหารระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยด้วย NSW3 Smart Care ส่วนที่ 3 การประเมินเฉพาะด้าน ชื่อนวัตกรรม การพัฒนาระบบการบริหารระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยด้วย NSW3 Smart Care สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 3 กำหนดนโยบายและให้ความสำคัญในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างรอบด้าน ข้าพเจ้าจึงมีความสนใจที่จะศึกษาและพัฒนานวัตกรรมการบริหารระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยมีวัตถุประสงค์คือ 1. เพื่อพัฒนานวัตกรรมการบริหารระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัย ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 3 2. เพื่อสร้างแนวทางการดำเนินงาน ดูแลช่วยเหลือนักเรียน และเสริมสร้างความปลอดภัย ในสถานศึกษาด้วยนวัตกรรม NSW3 Smart Care อย่างมีระบบและมีประสิทธิภาพ 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัย ผลที่เกิดจากการนำนวัตกรรมไปใช้ 1. ผลเชิงปริมาณ ได้แก่ 1. สถานศึกษาร้อยละ 100 มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล 2. สถานศึกษาร้อยละ 90 มีความปลอดภัยอย่างรอบด้านในทุกมิติ 3. สถานศึกษาร้อยละ 100 มีเครือข่ายในการดำเนินงานเพื่อความปลอดภัย และมีแผนเผชิญเหตุในการบริหารสถานการณ์ภัยต่างๆ ที่เกิดขึ้น 4. สถานศึกษาร้อยละร้อยมีแนวทางในการดำเนินงานด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และด้านความปลอดภัย และได้รับการนิเทศกำกับติดตาม ส่งเสริมสนับสนุนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 5. ครูผู้สอนร้อยละ 85 ได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัย 6. นักเรียนร้อยละร้อยมีความรู้ความสามารถด้านทักษะชีวิต ทักษะวิชาการ และทักษะอาชีพอย่างน้อย1ทักษะ 7. ผู้เรียนร้อยละร้อยได้รับการดูแลช่วยเหลือและมีความปลอดภัย